Preset Cardiac แล้วก็ Cardio เนื่องจากว่าตัวนี้จะไม่มีเมื่อใส่ Color แล้วจะไม่มีตัว Variant เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือเลือกมาที่หัวตรวจค่ะ แล้วก็เลือกมาที่ Cardio จะ depth เนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างที่จะสูงไปปาก็จะลด depth ลงเพื่อให้เห็นรายละเอียด resolution ที่เราต้องการมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เองเนี่ยคือถ้าสมมติในส่วนของ 2D ถ้าอาจารย์ชอบความขาวหรือความดำมากเนี่ยปา แนะนำให้ลดหรือว่าเพิ่ม gain จากแถบด้านข้าง หรือว่าตรงตำแหน่งนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์ แล้วก็ ทีนี้เองค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าคนไข้เนี่ยตัวอ้วนมากๆ หรือว่า heart โตเนี่ย แล้วคลื่นมัน penetrate ไปได้ไม่ถึงปาแนะนำให้ ลด frequency ลง โดยการเลือก frequency แล้วเลือกเป็น high penetrate ค่ะ ตัวนี้มันจะทำให้ส่วนอวัยวะ ส่วนลึกๆชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถ เห็น flow จากส่วนที่ลึกๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น ค่ะ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์อยากที่จะได้ resolution ด้านบนนะคะ ให้มันมีความชัดความคม อาจารย์ก็คือเลือก frequency เหมือนกันค่ะ แล้วก็เลือกเป็น high resolution ค่ะอาจารย์
ไฮเล
ใช่ ถ้าคนไข้ตัวไม่หนามาก เลือก high generate ก็ได้ค่ะอาจารย์ Sector width ก็คือความกว้างของตัว beam ที่เวลาอาจารย์ซาวค่ะอาจารย์ เดี๋ยวปาขออนุญาตลด gain เพื่อจะให้อาจารย์เห็นความต่าง ทีนี้ตัว width เนี่ย มันจะอยู่แถบทางด้านขวามือหน้าที่ 2 ค่ะอาจารย์ จะอยู่ต่อท้ายจากคำว่า power อาจารย์เลือก width ค่ะ แล้วก็เลือกลด beam ultrasound หรือว่าเพิ่มเพื่อให้มุมกว้างให้เราเห็นตัวเยอะ ค่ะ เวลาที่อาจารย์จะซูมค่ะปาก็คือจะมีเทคนิคการซูมก็คือถ่างไปที่ตัวภาพเลย ชึบอย่างค่ะอาจารย์ อึ๊บอย่างแบบนี้ค่ะอาจารย์ เสร็จปุ๊บทีเนี้ยตรงด้านล่างค่ะอาจารย์มันจะมีไอคอนสำหรับเวลาปรับขนาดของการซูมเราว่าขนาดซูมเราตอนนี้ซูมมากซูมน้อยขนาดไหน ถ้าซูมมากๆ มันจะคล้ายๆกับเวลาที่เราเลือกดูภาพในโทรศัพท์มือถือแล้วถ่างออกเยอะๆ มันจะทำให้ภาพเป็นเม็ด แต่ปาจารย์แนะนำว่าให้เราดูกรอบตรงนี้ค่ะ ว่ามัน cover หรือว่าให้มันใหญ่กว่าส่วนที่เราต้องการที่จะดูค่ะ เล็กน้อยแล้วค่อยเลื่อนเอาว่าเนี่ยค่ะ เราจะซูมบริเวณไหน เพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยเขาคงความคมชัดไว้ไม่ให้แตกจนเกินไป
สมมติหนูอยากดูตรงนี
ตรง้นี้ปาก็คือเลื่อนเอากรอบเนี่ยค่ะ เลื่อนมาที่บริเวณตรงเว้านี้เพื่อให้เขาชัดที่สุด ค่า Compression ใน 2D mode ค่ะอาจารย์ของปาจะใช้คำว่า Dynamic Range ซึ่งอยู่แถบทางด้านขวามือค่ะ อาจารย์เลื่อนแถบไปที่หน้าที่ 3 ค่ะอาจารย์ แล้วก็จะมีคำว่า Dynamic Range ตัวนี้ค่ะ อาจารย์สามารถเพิ่มลด มันจะมีตัวเลขแสดงค่าอยู่ค่ะว่าตอนนี้ Dynamic Range เป็นเท่าไหร่ ค่ะ ทีนี้เองในส่วนของ Color Flow Color Flow เมื่อปรากฏเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้จะเห็นเลยว่ากรอบมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทำให้frame rate เราเนี่ยช้า ปาจะลดกรอบ ให้มันอยู่ตรงที่เหมาะสมกับขนาดเว้าที่เราต้องการดู ทีนี้ถ้าสีมันเปิดหรือมันเลอะ ปาจะลด gain ของ Color เพื่อให้ตัว gain นะคะมันไม่ไปเปิดหรือว่าไปเลอะในส่วนอื่นที่เราไม่ต้องการดู จะทำให้เราดู flow track เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะคะค่ะ ทีนี้เองอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Color ค่ะอาจารย์ก็จะมีสเกล เราสามารถเพิ่มหรือว่าลดสเกลเพื่อให้ตัว Color ค่ะมีความ smooth มากยิ่งขึ้น มันก็จะทำให้เราเห็น flow มันไม่ฟุ้งกระจายไปทั่ว อาจารย์เลือกได้เลย
อันนี้ก็จะอยู่แถบด้านข้างนะคะ อาจารย์ก็จะอยู่หน้าที่2แล้วก็จะเป็นคำว่า number cycle นะคะ